โบกมือนี่คือ หนูกล้าหรือว่าไม่เอาครับพี่ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมเตรียมวิธีแก้มาให้ทุกคนแล้วนะฮะให้ทุกคนทำมืออย่างนี้ครับ เชื่อฟังรุ่นพี่หน่อยเร็ว ด้านบนด้วยครับด้านบนด้วย แฟนคลับผมที่มาจากกรุงเทพด้วยนะครับ ทำมืออย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บเอามือเนี่ยขึ้นสะพานไป3 ที สวยงามมาก หลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นสะพาน3 ทีเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ชี้ซ้ายทีหนึ่งชี้กลางทีหนึ่งชี้ขวาทีหนึ่งเรามาซ้อมกันดูหน่อยนะเอา1 2 3ขึ้นสะพาน1 2 3แล้วไปชี้ซ้ายชี้กลางชี้ขวาน้องอาจจะงงซ้ายพี่กับขวาน้องอาจจะงงคนละทางกันถือว่าเข้าใจแล้วกันหลังจากนั้นชูอย่างนี้ขึ้นมาครับน้องๆครับ แล้วก็ขยับไปจะซ้ายจะขวาตามใจชอบ โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมาก โอเค อย่าลืมนะครับถ้าเกิดพี่ขึ้นท่านี้เมื่อไหร่ตามสเต็ปเลย โอเคก่อนจะขึ้นเพลงต่อไปขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว ไปเลยครับผม เรามารอเพลงกันหน่อย ซ้ายก็มีแต่จอขวาก็จูงมือกันฉันก็ยังดูว่างเปล่าเหมือนเดิม รอมันนานเกินไปคนนั้นเธอเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลยอยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ ชี้ไปข้างหน้า อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจที่ใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีก็จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสองคนโอ้โหสุดยอดเลยสมกับที่เป็นเด็กมช.ใช้ได้เลย ยิ้มเขาก็ไม่มองทักเขาก็ไม่คุยทำเอาใจฉันหายหลายที เหงามา นานเกินไปคนนั้นเธอเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาบอกฉันทีอยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ เตรียมตัวมา มาดูบ้าง เคยเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจไม่ใช่กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่เธอเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจรักที่มันมีเพียงแค่ครั้งเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน มีใครกล้ายืนขึ้นมาเต้นไหมครับผม มองหน้ากันเฮ้ยรีบตัดสินใจเร็ว ลุกขึ้นมา อยากก็ใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจไม่ใช่กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งานสุดยอดครับผม อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่ครั้งเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณมาก พี่เชื่อว่าวันนี้น้องๆทุกคนเต้นเพลงพี่ไอซ์กันได้หมดแล้วนะโอเคครับผมขอบคุณมากเมื่อกี้ฝั่งนี้เต้นรุนแรงมากเลยอะ อ๋อ คณะอะไรครับ Mass Comm อุตสาห คณะพี่เองครับน้อง โอ้ยแต่เมื่อก่อนพี่เรียบร้อย ไม่ค่อยกล้าเต้นอย่างนี้หรอก เดี๋ยวก่อน Mass Comm อ๋อแบ่งตามป้ายชื่อใช่ไหมครับ Mass Comm คือป้ายสีดำใช่ไหมฮะเมื่อกี้ก็เห็นนี่ว่าอ้าวนายไม่นายไม่รู้เมื่อกี้ ใส่เป็นเหมือนผมเมื่อก่อนโอเค ดีใจดีใจครับวันนี้ถือว่าเพลงเมื่อกี้เราได้ร้องมันๆกันไปแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่น้องๆได้ มารวมตัวกันในหอประชุมหรือว่าไม่ใช่ ใช่ใช่ไหมครับรวมตัวกันครั้งแรกบรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับน้องๆมีเฉพาะแค่น้องๆอยู่ปีหนึ่งเท่านั้นปีหนึ่งเท่านั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยอยากให้เก็บความทรงจำดีๆเอาไว้เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอกลางๆปีหรือว่าขึ้นปี2ปี3ไปแล้วเนี่ยน้องๆก็ต้องมาทำหน้าที่เป็นรุ่นพี่นะครับแล้วก็ในขณะที่น้องปีหนึ่งนั่งอยู่ด้านในเนี่ยน้องๆก็ยืนตากแดดอยู่ข้างนอกไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย